โมจะกลับมาสีผมสีชมพูเหมือนเดิมแล้วค่ะ ก็คือถ้าใครเห็นโมเมื่อก่อนอะสีผมโมก็เป็นแบบนี้ ก็คือเอาตรงๆนะสาเหตุที่ไม่ได้ทำสีนี้อีกเลย ก็เพราะว่าผมโมมันเสียค่ะ ก็เลยอยากจะเลี้ยงไว้ให้ยาวก่อน พอทำใจแล้วพร้อมเมื่อไหร่ค่อยกลับมาสีผมสีชมพูเหมือนเดิม และแล้วโอกาสที่มาถึงก็คือวันนี้แหละค่ะ โมไม่ได้ทำการย้อมมันอย่างใดนะคะ แต่ว่าโมต่อเอา นี่ก็เพิ่งรู้ว่าร้านต่อผมเชียงใหม่เจ็ดยอดอะเขามีสีนี้ด้วย ตอนแรกเนี่ยก็ว่าจะไม่ต่อแล้ว จะมาส่งเพื่อนๆต่ออย่างเดียวนี่แหละ แต่สรุปทำไงได้วะมันแพ้เสียงในหัว ก็เลยต่อมันไปเลยค่ะ รอบนี้โมก็จะทำเป็นสีชมพูครึ่งหัวเหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นครึ่งหัวที่ทุกคนไม่เคยเห็นอย่างแน่นอน โอ้ยตื่นเต้นมากเลยอะโมไม่ได้กลับมาผมสีชมพูนานมาก ก็คือ 3-4 ปีได้เลยอะถ้ามีใครยังจำได้อยู่นะ ตอนที่โมทำผมสีชมพูครึ่งหัวนั่นแหละ ตอนนี้พี่ๆเขาก็ทำการละเลงบนหัวโมเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ยังไม่ให้ทุกคนดูก่อนนะลีลา อยากให้ตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน ดูดิดีใจจนตะเกียบหักไปเลยอะไม่ได้กินแล้วมั้งวันเนี้ยแต่ไม่เป็นไรค่ะ กินได้ บอกตรงๆเลยนะว่าคิดถึงสีชมพูที่อยู่บนหัวมาก วันนี้ก็ขอกลับมาย้อนรอยอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้ยตื่นเต้นมากอะไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่รู้ว่าโมต้องชอบแน่ๆค่ะ พอทำเสร็จแล้วก็ออกมาแบบนี้เลย โอ้โห เป็นสีชมพูที่ถูกต้องและโดนใจโมสุดๆ มาค่ะ Moji ผมสีชมพู comeback อีกครั้งหนึ่งแล้ว ทุกคนว่าลุคนี้ให้กี่คะแนนคะคอมเมนต์บอกหน่อย แต่คือสำหรับโมเนี่ยให้1 ล้านคะแนนไปเลยโมชอบมาก นี่แหละค่ะคือสีผมที่ถูกต้องพี่ Moji มาก